ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่า วัวนะคะเขาไม่ค่อยกินหญ้านะคะ ก็ มันตอนนี้มันเป็นปัญหาดราม่ามากเลยนะคะ เพราะว่า คุณพ่อเขาให้ เรามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ แล้วภาพที่เห็นนะคะคือวัวมันผอมลงมาก นะคะ ทีนี้คุณพ่อเขาก็เลยถามว่า เอ๊ะ ดูวัวยังไง เอาเลี้ยงมันยังไง ไปผูกตรงที่มันไม่มีหญ้าหรือเปล่า หรือว่าไม่ค่อยเปลี่ยนที่ผูก เราต้องเปลี่ยนที่ผูกบ่อยๆนะ เผื่อเขา จะมีหญ้าได้กินลงท้องมั่ง มันจะได้ตัวอ้วนๆนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เคยบอก คุณพ่อหลายรอบแล้วนะคะว่าวัวของคุณพ่อเนี่ย มันขี้เกียจ นะคะ เห็นไหมคะ ยืนนิ่งเลย หญ้าเหรอคะ มีเต็มค่ะ เต็มไปด้วยหญ้า ค่ะมองไปตรงไหนก็มีแต่หญ้า แต่ ยังยืนเฉยค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็พยายามอธิบายให้เข้าใจแล้วว่าวัวของคุณพ่อ ไม่ค่อยอยากจะกินหญ้านะคะ เขาขี้เกียจนะคะ ยืนนิ่งๆอย่างเงี้ยก็ 1-2 ชั่วโมงนะ บางที3 ชั่วโมงนะคะ แล้วพอใกล้จะ ตะวันตกดิน นะ เขาก็เริ่มจะเล็มหญ้า เริ่มจะขยันขันแข็งนะ จะจูงเข้าไป เข้าคอก ถึงเวลาเข้าคอกช่วงเย็นก็ไม่อยากจะไปนะ ตั้งหน้าตั้งตากินนะ ทำทีท่าว่า ไม่อิ่ม นะ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ค่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่ นอนแล้วค่ะ ค่ะ เป็นอย่างที่พูดไหมคะ นอนแล้ว ถ้าได้นอนนี่ยาวค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะวัว <laughs> คุณพ่อก็บอก เอ๊ะ ทำไมมันไม่อ้วนสักที คนเลี้ยงเลี้ยงไม่ดีใช่ไหม <laughs> จริงๆแล้วอย่างที่เห็นเลยนะคะ ดีแค่ไหน <laughs> ถึงขนาดมาเฝ้าขนาดนี้ดีแค่ไหน <laughs> เฉยค่ะ ค่ะ เป็นเรื่องดราม่าเลย <laughs> ค่ะ คนมาเฝ้าก็นั่งเฝ้านอนเฝ้ายืนเฝ้าอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะทั้งวัน ค่ะเนาะชัดเจนแล้วทีนี้ ไม่อยากกินหญ้าเองเนาะไม่ได้เกี่ยวกับคนเลี้ยงแล้วทีนี้ ค่ะก็ได้เวลาจบคลิปแล้วล่ะค่ะทีนี้เนาะชัดเจนทุกอย่างเลยวัวคุณพ่อ มีความขี้เกียจที่จะกินหญ้าเองนะ <laughs> คงไม่ได้เกี่ยวกับคนเลี้ยงแล้วล่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนค่ะ